สวัสดีครับ วันนี้นำชัยมาบุกห้องนอนแม่ครับอุ้ยเล่นกับใครอะลูก ฮะ เล่นกับใครเล่นกับชาตูนเหรอ เอ๊ะอย่าแกล้งกันนะลูก เล่นไล่กันนะคะสตูนก็คึก มีพี่เข้ามาเล่นด้วย อ่ะคึกคักคึกคัก ฮะ ตอนแรกเขาก็วิ่งเล่นนะคะกระโดดเล่นตรงโซฟา ขึ้นลงขึ้นลง แต่ตอนนี้สตูนคึกแทนตอนแรกอยู่กันเยอะค่ะอยู่กันหลายคนแต่ทีนี้แม่กิ่งเอาออกไปละเหลือแต่แม่ทองมา แล้วก็คนสวยเนี่ยค่ะคนสวยของเรา สาวน้อยของเรา ดีดด้องด้องทำไมลูกฮะ เก่งเก่งเก่งดูเหมือนอยากจะเล่นกับพี่เขานะคะ อยากจะเล่นอยากจะหยอกกับพี่เขา เดี๋ยวพี่เขาเล่นจริงหนูหนีไม่ทันนะลูกสตูล ฮะ เนี่ยค่ะที่นอนของแม่ก็เละเทะ เมื่อคืนนี้เป็นคิวของนำพานะคะเมื่อวานนี้เป็นนำพานอนกับแม่ แต่วันนี้สงสัยจะเอานำชัยนอนด้วยค่ะ แต่คืนนี้จะให้นำชัยกับสตูลนอนด้วย นำพาเขาก็จะนอนตรงนี้ประจำนะคะ นำพานางจะเป็นแมวที่นิ่งมากเวลานอนเนี่ย นอนท่าเดียวเลยนะคะจนถึงเช้า พอเช้ามาก็ยังไม่ตื่นไม่ต้องสะกิดเรียก ไม่ต้องสะกิดเรียกให้ตื่น เพราะว่าเห็นนิ่งๆอยู่ท่าเดียวไง ตื่นมาเข้ามาบิดขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย ลูกสาวแม่ก็ง่วงเหมือนกันเหรอลูก อะ ฮะอ๋อมีหนุ่มๆเข้ามาคึกคักคึกคัก มีหนุ่มๆเข้ามาคึกคักคึกคักเลยลูกสาวเนี่ย วันนี้แม่กิ่งก็ยุ่งมากเลยนะคะยุ่งมากไปหลายที่ค่ะวันนี้ ไปทำธุระหลายที่หลายอย่างพานำชัยไปหาหมอใช่ไหมลูก วันนี้พานำชัยไปหาหมอคุณหมอเขาก็วาย คุณหมอเขาก็ให้ยามากินนะคะให้ยามากิน2ตัว วันนี้ไม่ต้องฉีดยาแล้วอาการของน้องเดี๋ยวนี้น้องก็ไม่ได้มานั่งคันเงียบๆเป็นผื่นแดงขึ้นแล้วนะคะ ถือว่าดีมากๆหวังว่าน้องจะ ถูกกับยาตัวที่ของโรงพยาบาลนี้ให้นะคะ หวังว่าคุณหมอท่านนี้จะวินิจฉัยโรคถูกเนาะ แต่เท่าที่แม่กิ่งสังเกตน่ะก็คือว่าน้องไม่มีอาการคันค่ะ ไม่มีมานั่งเงียบๆแล้วขนก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะขนเริ่มขึ้นแล้ว ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า ถึงแม้จะแพงหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าน้องหายเนาะ ดูเขาเล่นดูเขาเล่นคึกคักคึกคัก มุดมุดมุด ดูนะคะดูนะคะ <laughs> เอ็นดูเอ็นดู สตูลอยากเล่นแต่สตูลก็กล้ากลัวๆนะคะ แม่ทองมาก็นอนดูแบบนี้ เนี่ยค่ะไม่ว่าจะห้องนอนหรือที่ไหนก็ลูกๆก็ยึดหมดค่ะ ก็จะทุกคนจะเข้ามากันเยอะค่ะแต่ว่าพอใกล้ๆแม่กิ่งจะนอนแม่กิ่งก็จะเอาพวกเขาออกไปเนาะ แล้วก็จะให้อยู่บางคนก่อนแต่เดี๋ยวค่อยมาดูว่าดูสตูลก็คึกสตูลก็คึก เอาสิ เอาสิเอาสิ เอาสิกระโดดกระโดดเก่งนะคะแม่กิ่งให้ดูช่วงระหว่างโซฟากับที่นอน อยู่ห่างไกลกันอยู่นะคะอยู่ห่างไกลกันอยู่นางกระโดดข้ามเลยนะคะเห็นขาป้อมๆสั้นๆแบบนี้ นางกระโดดข้ามจึ๊กเลยค่ะ เก่งมากๆสาวน้อยของเรา ส่งความน่ารักก่อนนอนค่ะใช่ไหมลูก วันนี้มาส่งความน่ารักก่อนนอนของลูกๆ3คนนะคะ ทั้งนำชัยแล้วก็สตูลแล้วก็แม่ทองมาสไลด์สไลด์อยากเล่นกับเขา กล้ากลัวๆแม่ทองมา <laughs> เอาสิเอาสิคึกคึกมั่งคึกมั่งดูเขานะคะ โอ้ยเห็นลูกๆมีความสุขก่อนนอนแม่ก็ดีใจค่ะทำให้แม่ได้ยิ้มได้หัวเราะได้ก่อนนอนนะคะ เล่นกันอีกไหมเล่นกันอีกไหม เอาไง คึกคักคึกคัก ดูเขา ตัวก็ไม่ใช่เล็กนะคะวันนี้ไปชั่ง 5.5 กิโลนะคะนำชัย เอาไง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 ลูกสาว ดูนะคะ คึกคักคึกคัก เห็นพี่เขาเล่นอ่ะอันนี้ก็จอบอันนี้ก็จอบ ทางนี้ก็จอบมั่งจอบมั่ง ดูดู <laughs> เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจนะคะเนี่ยค่ะเวลาที่แม่กิ่งเหนื่อยๆมาก็มานั่งดูลูกๆเล่นกันแบบนี้แล้วก็ทำให้แม่กิ่งหัวเราะได้มีความสุขได้นะคะ ก็ ไม่ช้าที่จะรีบส่งต่อพ่อแม่ FC ด้วยค่ะ แม่ทองมาของเราก็อยากเล่น แต่แม่ทองมาเขาจะเล่นกับสตูลนะคะแบบนี้จะเล่นกับสตูลแต่กับน้ำชัยเหมือนกับว่ายังกล้าๆกลัวๆอยู่ เหนื่อยยังลูก ฮะเหนื่อยยัง ฮะตุนตูนแล้วตุนตูนล่ะลูก ฮะ ตุนตูนคนสวยล่ะคะมาเฝ้าพี่นำชัยอีกแล้ว พี่นำชัยไปเล่นมุมไหนก็วิ่งตามเขานะคะ งั้นค่ำคืนนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ วันนี้มาดึกค่ะมาดึก แต่ยังไงก็มาค่ะ ดูความน่ารักของสตูลกับพี่นำชัยแล้วก็แม่ทองมาค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปพวกหนูให้ค่ะขอบคุณค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะบอกสิลูกพ่อพ่อแม่นอนหลับฝันดีนะคะ เล่นกันเล่นกัน เล่นไปเล่นมากระโดดใส่น้องแต่ว่ากระโดดแบบเล่นหยอกกันนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่นอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ